สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดดวงลัคนามีนว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ตัวคุณเองในเดือนนี้มีเรื่องให้ต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจอยู่หลายเรื่องและดูเหมือนช่วงนี้คุณจะแอบตื้ออยู่สักนิด ใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยฟังเลยละค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ มีเข้าและมีออกไม่ได้ลำบาก แต่เดือนนี้จะเริ่มแพลนการใช้จ่ายมากขึ้นค่ะ และดูเหมือนว่าคุณมีแพลนที่จะลงทุนต่อยอดให้เงินงอกเงยด้วยล่ะค่ะ ในส่วนของโชคลาภนะคะ จะได้โชคลาภจากการงานจากเพื่อนแล้วก็คนรักค่ะ ในส่วนของงานมีความสุขมากกับที่ทำงานนะคะ รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่ที่บ้านเลย หรือบางคนอาจจะกลับมาทำงานทำธุรกิจที่บ้านค่ะ ความรักนะคะ คนโสดมีเกณฑ์เจอผู้ใหญ่ คนที่มีอายุมากกว่าเข้ามา เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แต่ก็ต้องเช็คประวัติให้ดีๆหน่อยนะ ในส่วนของคนที่มีคู่ค่ะ ก็ชิลๆไปได้เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ระวังในเรื่องของการพูดคุยกันนิดนึงค่ะ อาจจะมีปัญหาคุยกันไม่เข้าใจหรือว่าไม่ตรงกันได้ค่ะ